น้ำตกไม่ใช่ขอรูแค่ซาทาเข้าไปแล้วก็ไปปรับปรุงสถานที่น้ำตกนั่นก็เป็นคนไทยทุกคนลูก็รู้เยซูต่อไปลูก็มีกำลังใจขึ้นไปครับถ้าเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆก็มาเที่ยวน้ำตกห้วยเย
น้ำตกน้องใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบกลางป่าต้นน้ำอำเภออมก๋อยในหมู่บ้านที่คนไทยแทบจะรู้จักน้อยมากที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่สวยงามไปดูถ้ำที่ชาวบ้านใช้หลบสงครามโลกนอนโฮมสเตย์กลางนาที่มีวิวแบบนี้และเรื่องเล่าจากคนในชุมชนกับทริปน้ำตกห้วยน้ำเย็นเที่ยวคนเดียว3 วัน 2 คืน
ตอนนี้คือฝนตกหนักมาก มาหลบฝนที่กรมทางหลวงก่อนขอเข้าไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ถึงตัวอำเภออมก๋อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าที่พักอยู่ตรงไหน ก็ไม่ดูว่าที่พักจะอยู่ไกลจากตรงนี้ไหมนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโลตัสนะครับ ที่เขาแนะนำมาให้เป็นที่พักชื่ออมก๋อยรีสอร์ทนะ เดี๋ยวเราไปตามหาดูทุกคน เปียกปอน
มุ่งไปทางทิศตะวันตก ไปตามถนนหมายเลข 1099 เข้าสู่ซอย 9
ถึงอมก๋อยรีสอร์ทแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ติดต่อห้องพักตรงนี้เดี๋ยวลองไปดู มาคนเดียวครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เราพักกันที่อมก๋อยรีสอร์ทนะครับ เป็นที่พักติดริมน้ำเลยนะครับ ที่พักเยอะอยู่นะครับ ระหว่างทางก็คือแบบวิวบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากอมก๋อยไปนาเกียนนะครับ ก็พี่เอกเจ้าของที่พักมารับนะครับ เดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ มันมีเละอยู่ใช่ไหมครับ เราไปดูกันว่าทางจะเละขนาดไหน ก็จะเป็นทางที่แบบ อันนี้คือมันขูดพื้นใช่ไหม ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแม่โขงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าไปเดินน้ำตกนะครับ ก็จะมีจุดลงทะเบียนนะครับ ใครจะมาเองก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องจองผ่านเพจที่เป็นเพจชุมชนนะครับ ตอนนี้เราถึงจุดลงทะเบียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อน ก็พี่ดาวจะเป็นคนจัดการให้เรานะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ได้เลย
ตอนนี้เรามาในจุดที่ลงทะเบียนนะครับ ทางก็ดีนะครับ ดีประมาณนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ รับ 100 คนต่อวันนะครับ แค่เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าวันธรรมดา 80 คน พี่ดาวแล้วน้ำตกมันอยู่ตรงไหนอะ
โอ้ เข้าไปข้างในค่ะ
จากจุดเริ่มเดินสตาร์ทเข้าไปประมาณ 4.5 กิโล ไปกลับก็ประมาณ 9 กิโลกับ 10 กิโล จุดเริ่มเดินคือวิวสวยมากนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นวิวชุมชนและก็ภูเขาด้วยนะครับ สวยมาก
นอกจากน้ำตกลับที่แสนจะสวยของที่นี่แล้ว วิวธรรมชาติระหว่างทาง จากจุดเดินไปน้ำตกนั้น ก็สวยไม่แพ้กันเลย ผมเพลิดเพลินกับธรรมชาติทั้งสองข้างทางมาก ที่นี่แสดงถึงความสมบูรณ์ของป่าไม้ และความหลากหลายของระบบนิเวศ ที่มีพืชพันธุ์สวยๆและดอกไม้ให้ชมตลอดสองข้างทาง
พอเข้ามาในช่วงระยะที่2นะครับ ป่ามันก็จะเริ่มชื้นขึ้น เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ และที่สำคัญได้ยินเสียงชะนีด้วยนะครับ ทุกคนลองฟังดูนะครับ ถ้าไม่ได้ยินก็ลองร้องเองแล้วกันนะ <laughs> อย่างเงี้ยร้องอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ดาว
ใช่ค่ะ
การเดินทางบางทีแบบ เรื่องราวระหว่างทางมันอาจจะสำคัญแล้วมีคุณค่าและก็ความหมายกับความทรงจำมากกว่าปลายทางนะครับ ทุกคนพอเดินมาเข้าสักกิโลที่3นะครับ ก็จะเจอกระท่อมของคุณลุงพี่เลือคุณลุงคนที่ทำทางน้ำตกนะครับ ทุกคนหลังจากที่เจอกระท่อมคุณลุงแล้วก็จากตรงนี้ไปน้ำตกอีกประมาณ 800 เมตรนะครับ ทุกคน ตอนนี้คือเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ชัดมาก
น้ำตกน้องใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักในจังหวัดเชียงใหม่ น้ำตกห้วยน้ำเย็น น้ำตกใหญ่กลางป่าต้นน้ำ ท่ามกลางความสมบูรณ์ที่ไหลไปหล่อเลี้ยงหลายชีวิต ทั้งคนและสัตว์ สถานที่ที่ชายคนหนึ่งพยายามให้ทุกคนรู้จักมา10 กว่าปี ด้วยการพยายามทำให้ที่นี่เป็นที่รู้จัก แต่วันนี้มันได้สำเร็จแล้ว
ผมรู้ว่ามีน้ำตกแล้วก็ผมก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ9 ปีกว่าแล้วนะ
ถางทางเองตั้งแต่ตรงจุดเริ่มเดิน
ทางจุดเริ่มเดิน
ไปถึงน้ำตกเลยเหรอครับอ๋อ
ครับ ลูกก็ดีใจเดียวกับดีใจกับภูมิใจแหละน้ำตกไม่ใช่ขอรู้แค่ซาทาเข้าไปแล้วก็น้ำตกนั่นก็เป็นคนไทยทุกคนบางคนก็มาให้ขอฝากน้ำมันพืชมาม่าปลากระป๋อง <laughs> ลูกก็ดีใจแหละครับผม
เห็นพี่ดาวเล่าให้ฟังว่าคุณลุงตอนที่ทำทางแบบเอาเชือกมัดตัวเองกับต้นไม้ใช่ป่ะ
แต่
แล้วก็แบบลงมาแบบ
ที่ใกล้น้ำตกนี่แหละกลัวใจมันน่ากลัวเนี่ยถ้าเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆเขามาเที่ยวน้ำตกห้วยเย
นอกจากน้ำตกสวยๆชุมชนที่นี่ยังมีถ้ำที่เดินจากชุมชนมาไม่ไกลมาก ชาวบ้านเล่าว่าถ้ำนี้สมัยก่อนชาวบ้านเอาไว้หลบสงคราม แล้วยังเป็นที่ไว้ซ้อมร้องเพลงงานศพ เนื่องจากเป็นเพลงอัปมงคลไม่สามารถร้องในหมู่บ้านได้ เลยต้องใช้พื้นที่ในถ้ำแทน ในช่วงตอนกลางคืนก็ต้องอาศัยแสงจากดวงจันทร์ ซึ่งเป็นที่มาของถ้ำชื่อเหมาะลาฮาวที่แปลว่าแสงจากดวงจันทร์ พี่เอกที่พักยังพาเราไปขอพรจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณในชุมชน ที่เขาเรียกว่ากี่จื้อเป็นการมัดมือเรียกขวัญ แล้วก็พาเราไปกินอาหารตามฤดูกาลที่เก็บได้ในชุมชน พร้อมกับการได้รับการต้อนรับที่ดีจากคนในชุมชนเป็นอย่างดี คืนนี้เราพักที่นี่บ้านพักริมนาโฮมสเตย์ที่พักที่มีน้ำอุ่นกลางภูเขาบนดอย กับวิวนาขั้นบันไดที่มีภูเขาโอบล้อม ที่พักสะดวกสบาย ใครมาน้ำตกห้วยน้ำเย็นหรือมาเที่ยวนาเกียนไม่มีที่พักเราแนะนำที่พักที่นี่เลย จากนั้นเช้าวันก่อนกลับพี่เอกพาเราไปดูผลิตภัณฑ์ในชุมชน ที่ชาวบ้านที่นี่ช่วยกันทำเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอมือ เสื้อ ย่าม กาแฟ น้ำผึ้งที่นี่ของดีๆมากมายเลย แต่เสียดายที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก